ครับตอนนี้เริ่มศึก
ศึกแมตช์ที่สองแล้วครับ
แมตช์ที่สอง
เริ่มศึกแล้วยังไม่ทันบวชเลย
หยุดทุกคนขออภัย
ครับเดี๋ยว
อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ตัดช่วงนี้ออกไป
ตัดสิ
โทรมาชวนไปกินชาบู
<laughs> เอามา
ตายแล้ว
มาครับ
โอเคเอาละครับศึกที่สอง ของ
ซีซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวศึกแรกยังไม่ทันได้บวชเลยนะ มันมีศึกที่สองได้ไงวะ
อ่ะตึงตึงโป๊ะ
ตึง โปรแฮซีซีนี่คือ CC Project Vanguard Cup ครั้งที่หนึ่งนี่ก็เลิกเล่นครับ
ครับ
เอาล่ะคราวนี้เป็นอ่า
คู่ที่สอง
อ่า
ศึกระหว่าง
แมตช์ที่สองระหว่างผมเอส
คุณ เอสพี
พี
Dada ปะทะ
คุณเนี่ยครับ
คุณเนีย เอาล่ะแล้วประเด็นคือ
commentator ของเราก็ยังอยู่เช่นเคยนะครับผมคุณเขียวครับ
ครับคุณเกี่ยวกับคุณ
ทัศสั่งสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่ะนี่จริงๆไม่ได้เล่นกับคุณ เอส พี Rada มาสักพักแล้วนะ
ใช่แล้วแต่ก่อนมีอยู่สองคนในช anel เนี่ย
อ่าใช่ พักหลังคืนเคงขึ้นเยอะเนอะคึกคืนเหลือเกิน
อ่า มีตัวละครเพิ่มมากขึ้นนะครับ
อ่ะเปลี่ยนหนึ่ง
เป็นหนึ่งคนจริงด้วย
ช่วงนี้รู้สึกคุณ เอส พี Rada จะติดคำว่าคนจริงอาจจะโดนคนปลอมหลอกมา
ติดคำว่าคนจริงนะครับ
เปลี่ยนสองใบ
เปลี่ยนสองใบครับ
ไปสองใบมาใบเดียวดีกว่าแต่คนจริงเหมือนกันเปลี่ยนใบเดียว
อ่า เฮ้ย เบื่อมุกคนจริงเฮ้ย
คุณเอฟพีด้าอ่ะ
งั้นเรางั้นเราจะเป็นคนปลอมให้
อ่า
โอเค
ตัวปุ๊บ คิวก่อนปะ
น่า
ใครเริ่มก่อน
ขอก่อน
อ่า Stand up Vanguard
Stand up Vanguard
แวนการ์ด
สมบัติสวรรค์แห่ง การอธิษฐาน Play Angel
แหม Seeker แห่งความเงียบงันลูเซียส อ่ะนะ draw
แต่จะเงียบซะหน่อยไหม
ไอ เชิญครับ
ครับ Stand and draw ได้ โจมตีหนึ่งหมื่นหนึ่งเอ้ย เอาใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันโจมตี Vanguard
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เดี๋ยวนะการห้าพันก็อยู่แล้วนี่ การหมื่นหนึ่ง
โอ้โคตรนิด
เช็ค
เช็คคี
อ่า
สงสารจัง
การความโม้
จบ turn
draw ได้
อืมแหม แหมไอตัวนี้แหม ตัวอื่นละสิ
ให้อะไร
เราจะข่มขู่เขาเดี๋ยวเขาเรียกมา
เก้าพัน แหวน
หมื่นหก
เข้าวะ
ไม่เข้า
เอาแล้ว
แหมเป็นไงโดนบ้างโดนบ้าง
พอกันเลยอ่ะ
โมมาโมกลับไม่โกงครับ
Stand and draw ไร เก้าพัน
อืม
หมื่นสี่ตีแวน
หมื่นสี่ อืม การห้าพันไม่อยู่เลยเว้ย โคตรแย่อ่ะ การหมื่นหนึ่งแล้วกันหนึ่งได้เข้าอ่ะ
ลูกเข้า เปิดเจอเข้าเจอไม่เจอ
เช็ค
ได้หนึ่งได้เข้า
คีย์แน่เลย
บายบาย
ไม่โม
เก้าพันตีแวน
ตีไหมเก้าพันตีแวน เสียดายจัง
หมด
การหมื่น
ไม่หมด
จบเทิร์น
stand and draw อืม แย่นะ เก้าพันแวน
ทิ้งแท็กสูงแล้ว
กักเกต
ไม่ได้อยากกักเลยนะ
อ่าเก้าพันนะ
เวลาคนเขากักก็อย่าไปว่าเขา
จากห้าพันอ๋อ
ก็เจอเข้า
ได้เดียว
ถ้างั้นก็เข้าไปซะ
นี่
โอ้
ไปละหนึ่ง
และแล้วก็
damage
และแล้วก็มีแดมที่หนึ่งจนได้
แลนดอครับ
นะ
มือกี่ใบ ห้าใบ
ห้า
เอาตัวหนึ่ง
โอ้
ความสามารถคาร์ดบัสหนึ่งเลือกแวนการ์ดที่ชื่อสมบัติสวรรค์พลังบวกห้าพัน
อ่ะ
ไงเขามีเขาตบาเขาตบาเลยนะครับ
นี่ครับ
อืมก็ต้องใช้สิ อ่ะ หมื่นเก้าตีแวน
หมื่นเก้า
เออ
เวละ
ให้มันรู้ไป
เพอร์เฟกต์การ์ด
แอบเพิ่มไปการ
บายบาย
โคตรทุ่มทุน
คนจริง
คนจริงกว่าฮะเช็คไม่นะ
หมื่นหกตีแวน
หมื่นหกตีแวน การหมื่นหนึ่ง stand and draw เหนื่อยใจเว้ย
ใช่
คอ
อ๋อ
หมื่นห้าแวน
ห้า
ขออีกห้าพัน
ไม่ได้ การหมื่นใช่ไหม
ใช่
หมื่น
ไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเพิ่งยังยังยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ เก้าพันตี
ตีแวนนะ
ตีเรีย
เดี๋ยวปล่อยเลย แอนดรอ
มาลุ้นกันว่าใครจะไลฟ์เกรดสามก่อน
จะมีให้ไลน์หรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกมตอนนี้ก็ยังคงดำเนินไปอย่างเรื่อยๆเรื่อย
ได้
อ่า เขามาแล้วเว้ย
อ่าแป๊บนึงนะ
ครบแล้วเหรอ
ยัง รู้จักกันไม่นาน
ๆเฮ้อ
แม่
แป๊บนึงนะ คอ
อ่ะ
ตัวนี้ตีหนึ่งหมื่นหกพัน skill เมื่อตี Vanguard ชาร์จหนึ่ง
ชาร์จหนึ่ง
พลังบวกหนึ่งพัน
อ่ะ
หมื่นเจ็ดตีแวน
โนกา
เช็ค
หนึ่ง
คีพลัง
อืม
คีพลัง
อืม
ป่ะสาม damage ครับ
First check draw บวกห้าพันให้แวน Second check
ซิกเช็ค
รอ สุดท้ายไป แหม
อ่ะ
บายบายนี่แหละคนจริงเช็คเช็คคี
แย่นะ
ไฟโรงเรียน
อ่ะ
ไฟเปิดได้ทีเดียว
จบเทิร์นไหม
ยังหมื่นหกสองหมื่นหก สองหมื่นหกเอ่อสองหมื่นหกนี่เท่าไหร่
อ่า หมื่นสี่
ตีแบน ขอหมื่นห้า
การ์ดหมื่นห้า ใจร้ายมากอ่ะ
รับ รับไป
รู้ไหมไม่มีการ์ด
รู้ จะตีไหมล่ะ
ช่างหัว
ทางนี้นะ
อ่ะ
stand
พูดขัดง่ายๆเลยนี่
เออ and draw
Commentator พูดอะไรหน่อยสิ
ไม่พูดอะไร
นู่นน่ะ
ถึงกับพูดไม่ออกเดียวนะฮะ
นำ ก็ต้องบอกเลยสิว่าแหมเหตุการณ์เป็นยังไง
ใช้
เอาละครับแล้วแล้วเขาก็ไล่เกียร์
ลีเจียน
เกียร์สามลงมาแล้วครับผม
สามกันจนได้
หนึ่งสองสาม
โอ้
อ่าสี่
เอาเมดไม่มีไม่ใช่
ใจเย็น
ใช่เมดไม่มีถูกแล้วเมดอยู่ในเด็กหมด
มันจะเมดไม่มีได้ไง
นะฮะ
ยังไม่ออกมาสักใบ
เมดไม่มีนี่ฟังดูแบบคนไร้เพื่อนมาก
ไอ้นี่ฟังดูไม่มีคนธรรมศาสตร์
คุณเนียเตรียมตัวตายได้แล้วนะครับผมใช้ทางไม้ตายก็วันนี้แหละ
จริงอ่ะ
จริง
แล้วเขาก็ไม่ตายดิไม้ตายเคาน์เตอร์บาร์สองอ่ะ
ลืมอะไร
ใช่ใช่
อ่าฮะเรียกพวก
ลืมสับไปแล้ว
Seeker ป่ะความอ่ะ
ซีกดิมันมีไม่ซีกด้วยเหรอในเด็กนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มี เราเอาออกหมดแล้ว
อ่า
มันเรียกตัวอะไรก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องบังคับเกต
ไม่ได้บังคับตัวอะไรก็ได้
ไม่ได้บังคับเกียรติแต่เรียกผิดชื่อ
คิดว่านายแล้วเนาะ เกลียด เกลียดตัวเนี้ยเกลียดตัวเนี้ย
สวัสดี
อ่ะนะ เกลียดทำไม
สวัสดีเรามาแล้ว
มันโหด
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
เรื่องหนึ่งตัวใช่ไหม
ตัวนี้กับตัวนี้
แหมมีการไม่เลือกแวน
นะครับ แล้วก็
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่วุฒไอ้นี่สองหมื่นสองด้วยดิ
ข้ามแวนข้ามแวนนะ
โอ้โห
เมื่อบูทตอนเมื่อไม่ไม่ใช่เมื่อบูทเมื่อลงมาตอนลีเจียน
มันไม่ใช่ไม่ใช่ บวกสี่พันเอาเข้าไป
นะ ตามนั้นเราก็
ตีไม่เยอะ
ฟูบอร์ดเรียบร้อย
ตีไม่เยอะมาเอาให้ถึงห้าแดมนะ
อ่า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 ไปถึงห้าแดมเหรอ
เออ
จริงอ่ะ
จริง
อันนี้หนึ่งหมื่นสี่จากที่บวกจากตัวนี้บวกแปดพันเพราะความสามารถสามตัวข้างหน้า สองหมื่นสองแวน
ต้องการ
เช็ค
อืม
มาเถอะ
จัดใหญ่ก่อนเฮ้ย อ่า สองหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่น
มีความสามารถนี้ด้วยนะ
อืมมีคีย์ด้วยใช่ปะ
สองหมื่นหก
สองหมื่นหกสองคิ บวกข้างหลังเป็น สามหมื่นเจ็ดสองคิ
โนกา
แวน
นะครับเช็คเช็ค
เอาจริงอ่ะ ตายนะ
แล้วก็เช็คคีคี
first check second check
เซคันเช็คอืม
ไม่เจออะไรเลยอ่ะ
เช็คหนึ่ง เช็คสองตี
บวกห้าพัน
พลังแวน
หมื่นหกใช่ไหมอันนี้หมื่นสาม บวกหมื่นหนึ่ง
ตีค่า
หมื่นสามเป็นสองหมื่นสี่ตีนี้
ตี
ไปเชิญ
สแตน แอนดอ
ตีแล้ว
เตรียมตัวตายแล้วแกเอ๋ย
จะไปตี แวนทำไมในเมื่อเราจะหิวไม่ได้
ขอคำนวณก่อนคิวไม่ได้ก็อย่าหวังว่าจะ
เราต้องมีโอกาสรอดบ้าง
น้อย
อ่า
น้อย break ride
อิช
ปึ๊บ soul blast ความสามารถ break ride soul blast สาม
อืม
หนึ่งสองสาม
นี่ตานี้แบบพลาดมากเลยของเยอะมาก
Vanguard พลังบวกหมื่นแล้วได้จั่วการ์ดสองใบหนึ่ง สองฮ่าฮ่า ฮ่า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 
ครับ final turn ของเขา
โอ้ลืมคำนั้นไปเลย Final Turn
ไฟนอลเทอร์ยอม ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวใจเย็น
เรารู้ไงว่ามันจะเจออะไร
Vanguard พลังบวกหมื่นแล้วนะ
เราเคยเห็นเด็กนี้มาก่อน
แวนการ์ดพลังบวกหมื่นคุณเคียวดูไว้
อ่า
ครับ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 
แวนการ์ดพลังบวกหมื่นอยู่นะ
นะฮะ
ข้างใต้นี้ด้วยนะจะไม่เห็นเล่นดี
ใช้ให้ได้
ตัดซะเยอะเชียว
นี่เอาหมื่นละ
เอาให้ได้
เอ่อเอาละแล้วก็เมื่อกี้ตัวนี้ skill เอ่อ skill ตัวนี้ที่ตกตกถ้าตก drop zone จาก soul เลือก
อ่ะ
Vanguard ส่งมาสวรรค์พลังห้าบวกห้าพัน บวกไปหมื่นห้าแล้ว
อ่ะบวกอะไรอีก บวกไปเลยไม่มีการ์ด
เออยัดเยอะๆยัดเยอะ
สอง สาม เจียนไม่ใช่ดีเจียนดีเจียนซิกเม
ๆสี่เมตร
อืม
ปึ๊บ
สี่ใบ
ซิกมา
ปั๊บ ปั๊บตีปั๊บโซไม่พอ
พึ่งสิ อ่ะ
กู
นี่คือ grand combo นะฮะ อ่ะ
แอน combo final combo เขาไม่ตายเราก็ตาย
ตัวนี้เมื่อลงมา
อ่ะ
เอ่อสาสามารถชาร์จ soul การ์ดชื่อสมบัติสวรรค์จากจากเอ่อ
ดับโซน
drop zone ได้ สามใบ
ยังจะเอาเข้าไปอีก
ไม่พอ
สี่ละ
อ่ะทำอะไรอีก
skill ตัวนี้ ความสามารถเอาเข้า soul ถ้าเป็นกับลีเจียน
อืม
บวกพลังห้าพัน
อืม
สองหมื่นไปแล้วครับ
และชาร์จ soul สามใบ
เออ
อืมยังจะช้าเข้าไปอีก
เออ ชาร์จสวย
เวรกรรมแล้วมันมีตัวนั้นด้วย
ไม่มีกี่ใบ
สี่ไม่รอด
สี่ใบอย่างมากก็สี่หมื่นไม่อะ
ยืนห้าหมื่นหนึ่งแกต้องตีสักเจ็ดหมื่นสอง
นี่ก็บ้านี่ก็ว่าไป
ใจร้าย
อ่ะนกคู่
สายบัฟ
อ่ะ
ความสามารถนกคู่
เออเหลือไว้ทำไมเก็บเข้าไป
เก็บเกียร์สามที่ที่สมบัติสวรรค์ไว้ใต้สุดของ
อืม
deck
อืม
เลือกแวนเลือกเกตเลือกเกตเลือกสมบัติสวรรค์ที่เป็นเกียร์สามบวกพลังห้าพัน ห้าพัน ห้าพันหมดแล้ว
ตอนนี้เป็นสองพันห้าสองพันห้าขออภัยครับ
สองสองหมื่นห้า บวกสองหมื่นห้า
ห้าหมื่นหนึ่งเบา
นี่เอาเด็กมาตั้งทำไมตรงนี้เนี่ย
แล้วก็ ตีไปเจอ perfect guard ไม่ใช่
อ้าวเดี๋ยวดูรู้กัน
มันกาดไม่ได้
โอ้เพราะว่า
ดูดูหน้ามันสิ
ๆเพราะว่าอ้าวเดี๋ยวรอคุณ เอส พี ดาอธิบาย
อ่าครับเอ่อ
ครับ
ซี อี โอ อีกาชิลโจมตีครับ
เมื่อ
ความสามารถเมื่อการ์ดใบนี้โจมตี Vanguard อีกฝ่ายใช่ไหมอ่าเมื่อท่าอยู่นี้เป็น Legion soul blast หก
อืม
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก
นี่คือเหตุผลที่ต้อง
ใช่
ชาร์จเยอะ
ที่ต้องเอาเด็กมาวาง
ชาร์จเยอะ
critical บวกหนึ่งและอีกฝ่ายไม่สามารถใช้การ์ดเกรดหนึ่งขึ้นไปการ์ดได้จากมือ
อ่ะ
แล้วเราก็ร่วงมากครับ
คำถามคือ
อันนี้พลังสองเรียกขอนับพลังก่อนสองหมื่นสองหมื่นสามแต่ละตีบวกสามพันสองหมื่นสองหมื่นเก้าสองหมื่นเก้าสองหมื่นห้า ห้าหมื่นสี่ตี van สอง
เบา
แล้ว
critical
แล้วห้าม perfect guard
ห้ามเปิดการ์ด
ใช้เกียร์ศูนย์การ์ดได้อย่างเดียวพูดง่ายๆ
ใช่ใช่
แล้วดูมีอยู่สี่ damage
เออพอดีไง
ๆก็ไปรุ่น final heal เอา
เออไม่รู้ ไป
Final Heal ก็ไม่รอด
ไม่รู้ฮิวเอาโอ้ของแค่นี้
โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึง
แป๊บนึงอะไรล่ะหมดแล้วมึงไม่ต้องนับอะรู้มั้ยไม่มี
อ่ะ no guard มา
เช็คคีพลัง
คี
โอ้โห
จบสาม damage
ทะลุเป้า
อ่ะหนึ่ง
หนึ่ง อ่ะลุ้นฮิวไปนะ
อ่ะไม่ฮิว
สองไป
ตายแล้วโอ้ย
จ้า เข้ารอบชิง
คิวไปต่อไป
ไม่มี
ลาก่อน
ว้าว
แล้วชีวิตจริงนะครับ
ชีวิตจริงเหรอไม่เห็นได้อย่างนี้มาเลย
จริงๆโดน
เออรอบที่แล้วไปแข่งก็ไม่ได้อะ
เอาเด็กนี้ไปแข่งเลยนะ
อืม
โม้อ่ะ
เออ
เท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ
สามสามคี
สามขี
ไม่อ่ะ ดูดิบนมือนี่แบบ
เออ โชว์ดิมีอะไรบ้าง
อ๋อจริงๆแล้วมันไม่ช่วยอะไรหรอก
โอ้แม่เจ้า
โอ้โหเกรดสองเกรดสาม
ไม่มีเกณฑ์ เด็กนี้เด็กนี้ไม่ใส่ฮิว
เอาเหรอ
เออใส่ขี้หมดเลย
อืม
แค่นั้นแหละ
จะไปรีบเผยไต่เขาทำไมจะเอาไว้ลงแข่งคราวหน้าไม่ใช่เหรอ
เออก็น่า
เออเดี๋ยวมันก็เป็นปุ๋ย
เดี๋ยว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 
ก็มันจะพรุ่งนี้อยู่แล้วคลิปนี้ตัดไม่ทัน
อ๋อ
เอาละตอนนี้ก็นะครับเข้าสู่รอบชิง
อ่าต่อไปต่อไปเป็นท่านสร้างกับคุณซุปเปอร์ดาด้านะครับผม
เจอกับทันซัง เออ
ไปเตรียมเด็กแป๊บ
อย่าช้าใหญ่ครับไปเตรียมเด็กครับ
รอยัลนะรอยัลอันเดิม